ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนลง อ๋อไม่ใช่ สอนการถ่ายรูปนะครับในเกม GTA San Andreas นะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ก็ปุ่ม print screen นะครับ ที่มันอยู่ใกล้ๆ F12 ครับ ปุ่มนี้เลยครับ เมื่อกดปุ่มนี้เสร็จแล้ว แล้วก็เข้าไปที่โปรแกรม Paint นี่นะครับ โปรแกรม Paint หรือว่าจะพิมพ์หาก็ได้ Paint P A I N T แล้วก็กดเข้าไป เราก็ได้เลยนะครับ แล้วก็กด Ctrl Ctrl C T R L แล้วก็บวก V เหมือนเรา copy ครับ แล้วก็วาง แต่นี่เราถ้าในเกมเราก็กดปุ่ม print screen เสร็จใช่ปะแล้วออกมาเข้าโปรแกรม Paint แล้วกด Ctrl บวก V แล้วก็มันจะได้รูปขึ้นมาครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับ รอแป๊บนึงนะครับนะครับ ออกจากบ้านก่อน เดี๋ยวจะถ่ายรูปไปดูหนึ่งนะ โอเค ปุ่ม print screen กดปุ๊บ โอเค แล้วก็ออกไป Add Tab แล้วก็โปรแกรม Paint แล้วกด Ctrl บวก V อย่างที่บอกไว้ก็ปุ๊บ โอเค ได้แล้วนะครับ แล้วก็กดเซฟตรงปุ่มนี้ ก็ตั้งชื่อไว้ มัวโอเคนะครับ เสร็จแล้ว แล้วก็ภาพมันจะมาอยู่ แล้วแต่คุณจะเก็บไว้ในไหน save as อะที่มันขึ้น save as อะผมเก็บไว้ใน document GTA นี่ แล้วรูปผมจะมาอยู่ในนี้ นี่หรอวะ นี่ไหมวะอ๋อไม่ใช่ นี่รูปนี้ โอเคนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้ก็ดูคลิปนี้กันได้นะครับ วันนี้ก็ลาด้วยแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมครับ